ไม่ได้อัปเดตตู้ปลามานานนะครับอันนี้ หลังจากที่เปลี่ยนจากตู้ไม้น้ำมาเป็น ตู้เลี้ยงปลาแล้ว ปลาซิวข้างขวานก็กระโดดออกมาสังเวยชีวิตไปสองตัว ผมก็หาจอกมาลอยไว้ข้างบนนะครับ แล้วก็เป็นสาหร่ายหางกระรอกธรรมดาธรรมดา วันนี้ก็เอาปลาเทวดามาสองตัว เดี๋ยวมาพักปรับอุณหภูมิน้ำสัก สองสาม ชั่วโมงค่อยปล่อยลง ตู้ ช่วงนี้ก็ มีตะไคร่บ้างเล็กน้อยนะครับ ตอนนี้ก็ลดไฟประมาณ เหลือเหลือวันละประมาณหกชั่วโมงเท่านั้น สามประมาณสักหนึ่งอาทิตย์ก็ถ่ายน้ำออกสัก ห้าสิบลิตรครับ ก็ประมาณสักหกสี่สิบเปอร์เซ็นต์ได้นะ แล้วก็ปัดขี้ปลาบางอะไรบ้างง่ายๆครับ ตอนนี้แทบจะไม่ต้องทำอะไรเลย เดี๋ยวมาดู เทวดาก็ซื้อแถวบ้านนะ คู่ละตัวละยี่สิบห้าบาทเท่านั้น ตัวเล็กๆประมาณนิ้วหนึ่ง ก็ไม่อยากเลี้ยงปลาอะไรที่มันซับซ้อนซ่อนเงื่อนมาก มันจะเป็นภาระเรามากๆ นี่เป็นสาหร่ายหางกระรอก ไม่ต้องมีดินไม่ต้องมีอะไรก็ลอยๆก็ขึ้นได้ สวยดีเหมือนกันโตเร็วด้วย พอมันยาวๆก็ตัดเด็ดออกแล้วก็หินมาทับอันใหม่แค่นั้นเองง่ายๆครับ simple simple พวกจอกก็เหมือนกันนะครับ ก็ เวลา เลี้ยงไว้สักประมาณเดือนนึงก็มันก็จะเริ่มละลาย ก็หยิบทิ้งแล้วก็ไปหาอันใหม่มาใส่กันนะครับ ช่วงนี้ก็ไปช้อนลูกไหลมาให้กินด้วย ประหยัดค่าอาหาร และรู้สึกว่าปลาจะชอบกินด้วยลูกไหล ถ้าเอ๋ สวยงาม ดูมีสง่าราศี สมกับเป็นชื่อปลาเทวดา ไปเล่นกับน้องๆเลย ยึดพื้นที่กันคนละมุมเลยนะ ได้เวลาปล่อยปลานะครับ แสดงเวลาจะปล่อยก็พยายามให้น้ำ ที่เขาใส่มากับปลานี่น้อยที่สุดเลยนะครับ เททิ้งไปซะ ว่าบางทีอาจจะมีเชื้อโรคอะไรปนมานะ ดูกัน ออกมาแล้วสมาชิกใหม่ สองตัวสองตัว ไปหาเพื่อนอย่าเกเรด้วย ปลาเทวดานี่เท่าที่ดูจาก YouTube มันก็ มาจากแม่น้ำอเมซอนนะ พวกปลานี่คาร์ดินัน ซิลข้างขวานี่ก็มาจากอเมซอนเหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็น่าจะอยู่กันได้ อย่าง มีความสุขนะครับ หาเพื่อนก่อนแล้วเออ เหตุผลที่ซื้อปลาเทวดามาเนื่องจากว่า มันเป็นปลาที่ตัวใหญ่หน่อยนะ แล้วก็มีเอกลักษณ์โดดเด่นดี เราหวังว่าจะไม่ดุนะครับบางทีบางตัวก็ดุเหมือนกัน เพราะว่าปากใหญ่ ก็อยากจะให้แบบเวลามองในตู้แล้วเห็นมีอะไรที่เป็นปลาตัวใหญ่ๆบ้าง ถ้ามีแต่พวกปลาซิวปลาสร้อยแล้วดูแล้วมองมองไม่ค่อยรู้เรื่องอะดูไม่ค่อยออกนี่อย่างเงี้ย มันจะแบบเด่นขึ้นมาบนตู้เลยนะ แล้วมันจะดูเหมือนกับว่า ไม่ผสมกับพวกปลาตัวเล็กๆด้วยนะครับตัวเล็กอยู่ทางตัวใหญ่อยู่ทางประมาณนี้เลย ก็จะทำให้ตู้รู้สึกว่ามีสีสันมีชีวิตชีวามากขึ้นด้วย หวังว่าแบบนั้นนะ ดูสิเนี่ยจริงๆปลาเทวดาเนี่ยผมเลี้ยงตั้งแต่สมัย อายุ หกเจ็ด ขวบแล้วเป็นปลาที่มากับโบราณโบราณมาก มีบางแต่เห็นบางแต่เล็กๆเลยนะครับ เลี้ยงจนได้ตัวประมาณ สามสี่ นิ้วเลย ปัจจุบันก็ผสมกันมีหลายสีมากมาย ไว้เล่นหน่อยไว้เล่นกับเพื่อนหน่อยสิ ไว้เล่นกับเพื่อนหน่อยสิ สังเกตนะครับเวลา พอใส่ปลา เทวดาไปรู้มันก็จะอยู่ของมันเลยนะสองตัว พวกปลาซิลก็อยู่เป็นกลุ่มเลยคราวนี้มันเหมือนกับว่าแบ่งแยกกันเลยว่า นี่พวกมึงนี่พวกกูอะไรประมาณนี้เลย เดี๋ยวมันปรับสภาพไปชินหน่อยเอาจุ่มลงไปใน จุ่มลงไปในนี่นะนี่ดู เหมือนหมาเลย <laughs> ตุ่ม อร่อยอร่อย <laughs>